โครงการคุณภาพโดยเซ็นทรัลพัฒนาบนทำเลศักยภาพที่จะกลายเป็นศูนย์กลางของทุกกิจกรรมของเมืองอุบล พร้อมเชื่อมต่อได้อย่างสะดวกสบายตลอดทั้งวัน กับที่นี่โครงการ Escent Ubon สอง เปิดตัวไปแล้วอย่างยิ่งใหญ่และได้รับการตอบรับอย่างดี ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา กับยอดขายกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ในช่วง สาม เดือนแรก นี่ถือเป็นเครื่องการันตีถึงศักยภาพของทำเลรอบเซ็นทรัลที่ทางเซ็นทรัลพัฒนาได้วางให้ที่นี่เป็นพื้นที่ใหม่ในการเติบโตของเมือง หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าราคาประเมินที่ดินโดยรอบของพื้นที่ย่านนี้ ถือเป็นทำเลที่เติบโตมากที่สุด ทั้งในแง่ความเจริญและราคาประเมินของที่ดิน เราจึงไม่แปลกใจเลยว่าทำไมใครๆ ต่างก็ให้ความสนใจ และเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของโครงการ Escent Ubon สอง Escent Ubon สอง เป็นโครงการคอนโดมิเนียม high-rise สิบเจ็ด ชั้นขนาด สี่ร้อยสิบเอ็ด ยูนิต บนที่ดิน สอง ไร่ สอง งาน ยี่สิบแปด ตารางวา ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของตัวศูนย์การค้าเซ็นทรัลอุบล ครั้งนี้โครงการได้มีการพัฒนายูนิตห้องพักให้มีความหลากหลายมากกว่า เจ็ด แบบ เพื่อตอบรับความต้องการที่หลากหลายของคนรุ่นใหม่ เริ่มตั้งแต่ห้อง Type A รูปแบบสตูดิโอ ยี่สิบห้า ตารางเมตร กับราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งจุดเจ็ดเก้า ล้านบาท และห้องในรูปแบบหนึ่งห้องนอนอีก สาม Type ขนาดตั้งแต่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบสี่ ตารางเมตร ราคาตั้งแต่ สองถึงสองจุดห้า ล้านบาท และรูปแบบ สอง ห้องนอนอีก สาม Type ขนาด ห้าสิบถึงหกสิบสี่ ตารางเมตร ราคาตั้งแต่ สามจุดแปด ถึง สี่จุดเก้า ล้านบาท Escent Ubon สอง โดดเด่นด้วยทำเลที่อยู่ใจกลาง ซี บี ดี ใหม่ ที่ทางเซ็นทรัลตั้งใจจะพัฒนา รายล้อมด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น ห้างสรรพสินค้า ร้านอาหาร คาเฟ่ ซุปเปอร์มาร์เก็ต หอประชุมขนาดใหญ่ ไปจนถึงการเชื่อมต่อไปยังใจกลางเมือง ใกล้สนามบินและโรงพยาบาล โดยผ่านถนนสรรพสิทธิ์ หรือจะเดินทางไปยังสถานที่ราชการ หรือส่วนอื่นๆของเมืองก็ง่าย โดยผ่านเส้นรอบเมือง นวัตกรรมการอยู่อาศัยของบ้านในปี สองพันยี่สิบห้า คือนิยามที่พวกเราอุบลน่าอยู่ อยากจะชวนเพื่อนๆลองมาแวะชมโครงการนี้ หรือใครอาจจะสนใจซื้อคอนโด หรืออาจจะต้องการไอเดียของการสร้างบ้าน สิ่งที่เราจะพาไปชมกันในวันนี้ เรามั่นใจว่านี่เป็นสิ่งสำคัญที่บ้านในปี สองพันยี่สิบห้า ต้องมี กับ สิบ ฟีเจอร์ของห้องพัก ที่จะทำให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้นที่ Escent Ubon สอง ยูนิตหน้ากว้าง ห้าจุดสี่ ถึง เจ็ดจุดเจ็ด เมตร เพิ่มพื้นที่การใช้ชีวิต และความเปิดโล่งของวิวทิวทัศน์ ทีวีหมุนได้ยืดหยุ่นต่อการใช้งาน จะห้องนอนหรือห้องนั่งเล่นก็ตอบโจทย์ความต้องการ ฉนวนกันเสียงระหว่างห้องบริเวณจุดสำคัญ เช่น ปลั๊กไฟเพื่อเพิ่มความเป็นส่วนตัวในการพักผ่อน ระบบ Air Inverter เย็นกว่าประหยัดกว่า ยกระดับพื้นที่ห้องพักเพื่อป้องกันเสียงและฝุ่นละอองจากภายนอก ระบบกันกลิ่นย้อนกลับจากท่อระบายน้ำที่พื้น หายห่วงเมื่อไม่อยู่ห้องนานๆ ระบบท่อระบายน้ำออกแบบให้แก้ไขได้ง่ายภายในห้องของเราเอง ลดปัญหาน้ำซึมน้ำรั่วสร้างความเสียหายด้วยระบบท่อใต้ชุดครัว กระจกห้องพักคุณภาพสูง ฟิล์มลามิเนต สี่บวกสี่ กันร้อนกันเสียงและปลอดภัยยิ่งขึ้น นอกจากการพัฒนาฟังก์ชันห้องให้มีความทันสมัยแล้ว เรื่องความปลอดภัยก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ทางโครงการได้ให้ความสำคัญ เพื่อเพิ่มความเป็นส่วนตัวให้กับลูกบ้านทุกๆท่าน กับระบบรักษาความปลอดภัย เจ็ด ระดับ หนึ่ง ซี ซี ที วี and twenty-four hour Security Guard กล้องวงจรปิดครอบคลุมพื้นที่โครงการพร้อมเจ้าหน้าที่ดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สอง Gate Entrance เป็นส่วนตัวอย่างสูงสุดกับประตูเข้าออกติดถนน พร้อมป้อมรปภคอยดูแล สาม วี เอ็ม เอส ระบบนัดหมายบุคคลภายนอกล่วงหน้า เพียงสแกน คิว อาร์ เพื่อเข้าโครงการ สี่ Face Scan เข้าล็อบบี้ ด้วยระบบสแกนใบหน้าผู้พักอาศัย ห้า License Plate Recognition ลูกบ้านเข้าออกโครงการด้วย เอ ไอ อ่านป้ายทะเบียนรถ หก Digital Door Lock ล็อกประตูอัตโนมัติด้วยระบบ Passcode Key Finger Scan สะดวกรวดเร็วและปลอดภัย เจ็ด Face Scan Lock Floor ปลอดภัยและเป็นส่วนตัวยิ่งขึ้น ด้วยระบบลิฟต์ล็อกชั้น พื้นที่ส่วนกลางของโครงการถูกออกแบบให้กระจายตัวทั่วอาคาร แบ่งออกเป็น สาม โซนหลักๆ ทั้งฟังก์ชัน การใช้งานครบๆ ตั้งแต่การออกแบบในล็อบบี้ทางเข้า สวนแนวดิ่งรอบอาคาร Sky Pavilion และ Sky Pool พร้อมวิว สามร้อยหกสิบ องศา ไปจนถึง terrace และฟิตเนสบนชั้นดาดฟ้าของอาคาร นอกจากนี้ยังมีความลับที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าการเป็นลูกบ้านของโครงการ Escent Ubon สอง โดย เซ็นทรัล พัฒนา จะได้รับสิทธิพิเศษมากมายจากแบรนด์ต่างๆในเครือ เซ็นทรัล เช่น Tops Power Buy และบริการจุดจอดรถพิเศษในห้างสรรพสินค้าในเครือ นี่เป็นเพียงฟีเจอร์บางส่วนเท่านั้นที่ทางโครงการได้เตรียมให้กับลูกบ้าน พร้อมความสะดวกสบายสูงสุดใกล้เซ็นทรัลอุบลเพียง หนึ่งร้อย เมตร บนแหล่งศูนย์รวมความเจริญและการเติบโตของเมืองอุบล อีกหนึ่งความพร้อมที่ทำให้เราตื่นเต้นไปกับทีมพัฒนา คือการออกแบบยูนิตห้องพักที่ทางโครงการเตรียมไว้สูงถึง เจ็ด แบบ เพื่อตอบโจทย์ความต้องการที่หลากหลายในแบบคนรุ่นใหม่ แต่ก็ไม่หลงลืมกลุ่มผู้ที่มีอายุที่ต้องการพื้นที่มากขึ้น ทำให้มีตัวเลือกที่หลากหลายมากกว่าเดิม สำหรับใครที่คิดอยากจะมีบ้านหรือมีพื้นที่ส่วนตัวเป็นของตัวเอง เพื่อเชื่อมต่อไปยังส่วนต่างๆของเมืองอุบลได้อย่างสะดวก เราอุบลน่าอยู่อยากจะขอลองเชิญชวนทุกท่าน เข้ามาเยี่ยมชมห้องตัวอย่างของโครงการ Escent Ubon สอง ได้ที่ชั้น สาม ฝั่งฟู้ดพาร์ค ห้างเซ็นทรัลอุบล หรือหากใครคิดจะลงทุนและมองเห็นการเติบโตของอสังหาในอนาคตของพื้นที่บริเวณนี้ เราก็มั่นใจว่านี่คือตัวเลือกที่คุณจะไม่ผิดหวัง